ดูด
นี่มันคาถานินจานี่วะ นินจาโอ้โหย คาถาแยกเงาพันล่าง
ตอนนี้เอาเปิดกล่องมานะ
ตานี้เอาตาแดงมานะ ไม่ต้องมาใกล้กูเลยนะ
<laughs>
เดี๋ยวกูจะจูห้าวิให้ดูเอ้ยห้าเครื่องห้าเครื่อง เร็วไปหน่อยไม่เร็วไปหน่อย ขอตัวแบบตัวเดินเดินอ่ะไม่ใช่ลินไม่ใช่เนิร์ดอ่ะไม่ไหวพวกนั้นกูไม่ได้จริง แต่เดินก็เอาเดินช้าๆนะเดินเร็ว <laughs> กูก็หนีไม่ได้เหมือนกัน ตัวอะไร อ่ากูเกิดบ้านที่มีสองชั้น โอ้โหวินวอล์กไม่ก็ อ๋อไม่ก็เพิร์กเออวินวอล์กไม่ก็ไมเคิลมาละมาละ ไมเคิลไมเคิลไมเคิลมาเย่ไมเคิลมาเย่มาละ
โอ้เหี้ยตัวเบลเลอร์เลย
เออเพื่อนกำลังปั่นอยู่สองคนใต้นี้
อยู่กับกู ดูดเต็มแล้วมั้งเนี่ยฮะ
ตามมึงนะไม่ทิ้งมึง
เออเออตามกู
เอ๊ะมันลืมอะไรสักอย่างปะหนึ่ง เหมือนกูบอกอะไรสักอย่างตอนต้นเกม แต่กูนึกไม่ออกอะสู้ๆว่ะเดี๋ยว
อ่ะอ่ะดูดเลยอยากดูดดูดเลยอ่ะ กูวนตรงเนี้ยแหละ
ระวัง moonwalk moonwalk มันมี moonwalk ด้วย
มันสันนิบาตกับกูอ่ะ ก็มันสันนิบาตสันนิบาต
กระทืบไม้ตามต่อตามต่อ มึงจะเอามึงตายได้เลยมึงเนี่ย หลุดหลุดระยะตาแดงไปละ
อยู่กับกูอยู่กับกูดูดดูดสามรอบแล้วเนี่ย
มันดูถาวรเปล่าวะ สามเครื่องแล้วโดมสามเครื่องแล้ว
แต่ว่ามึงจะเอาห้าเครื่องวะ ฮะทำไมกลายเป็นกู
อีกสอง อีกสองเครื่องโดมอีกสองเครื่องก็ห้าเครื่องแล้วไงโดมนับเลขเป็นปะเนี่ย
โอ้ย ไม้ไปไหนหมด ตานี้ไม่น่ารอดว่ะลงบ้านใต้ดินแน่เลย ใครอยู่ข้างบนวะเอาไว้ฮะ
มันเป็นตัวที่นั่นไม่ได้ด้วยโดมเป็นตัวที่ไปช่วยจุกไม่ได้เพราะว่าไปมันก็จะ
ดึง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 
ดูดเลือด
เฮ้ยมีมีบาร์บีคิวนะ
ไปทางกูอะ
เห็นมันจ้องมองอะ
เดี๋ยวมันจ้องจากตรงนั้นเลยเหรอ มันเจอแต่ไวมั้ง อ่ะหลุดเลยอะตาแดงกูไปละ อ่ะยังอยู่อยู่บนหัวมึงอะโดมแถวๆนั้นน่ะ
เหรอ เหรอ
ยังช่วยไม่ได้เหรอ
โอ้เจอเอาไว้เจอเอาไว้
เออ มันอยู่ตรง ถนน เอาไงให้มีใครไปช่วยมึงยัง
แต่คนนั้นจะช่วยกู ไปแล้ว
มันไปทางพวกมึงนะ
ตามกูมาตามกูมา
เห็นแล้ว เอ่ออย่าลากมาทางขวาอย่าลากมาทางซ้ายนะอันแนวตรงไปแล้วซ้ายต่อไปเลยไปซ้ายต่อเพราะตรงขวากูกำลังปั่นเครื่องอยู่
ตามกูมาเร็วตัวเบลเลอร์เลย เอาไปซะหนึ่งพัน อยู่กู
อีกนิดเดียวโดมอย่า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 มาทางนี้อะโดม อ้อมบ้านหนึ่งรอบได้ไหมอ้อมบ้านไปหนึ่งรอบ
เออเออเออ
จะเสร็จแล้วโดมจะเสร็จแล้วโอเคเสร็จแล้วลากมาได้เลย กูอยู่หน้าบ้าน
มันไม่ยอมมานี่หรอก
โอเค เสร็จแล้วโดมเหลือเหลือบ้านเหลือเครื่องบนบ้านก็เสร็จละ เก่งมากโดมจูห้าเครื่องว่ะเป็นไงล่ะ มันมันเดินยัดไม้ทุกรอบเลยเหรอวะ
เออยัดไม้หมดเลย ไม้กูเล่นไปห้าแผ่นแล้วมั้งเนี่ยรู้สึก
อ้าว บนบ้านไม่มีนั่นวะบนบ้านไม่มีเครื่อง น่าจะอยู่บนถนน กำลังแงะโทเทมอยู่ มุนวอล์กระวังนั่นน่ะมีชักกระตุกสันนิเวศกับมึงด้วย
สันนิบาตดิ
แงะแงะกับมึงอยู่นั่น
สะเงาะสะแงะสะเงาะสะแงะ
อ้าเจอเครื่องแล้ว
เป็นไงล่ะเจอกูห้าเครื่องไปดิ ไอ้เหี้ยแต่ไม้หมดแล้ววะ กูจะไปเล่นตรงไหนอ่ะ เฮ้ยเจออีกอันละ โอ้ไม่ทันไม้ว่ะ บัตรลัดสิบแล้วมั้งเนี่ยโอ้โห น่าจะบาร์บีคิวนะยืนจ้องก่อนแล้วค่อยไป พัดอยู่ตรงไหนอะ
เครื่องเสร็จ
โอเคโอเคโอเคมีคนนึงมีคนหนึ่งมาช่วยแล้ว
กำลังเดินไปด้วย กำลังเปิด กูกำลังวิ่งเนี่ยวิ่งวิ่งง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 งอยู่
เฮ้ยทำไมเพื่อนยืนนิ่งอะ
เพื่อนช่วยไหมเนี่ย
มีคนหนึ่งมีคนหนึ่ง
มันอยู่แถวนั้นมั้งมันอยู่แถวนั้นมั้ง
เดี๋ยวไว้กำลังเนียนอยู่ เว้ยเอ้ยไม่เอาแทงหลังมาด้วย มีไม้อีกอันหนึ่งตรงนี้โอเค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 
เก้าเก้าละกำลังไปแทงให้ มาหากูละมาหากูละเพื่อนมาช่วยอย่าง
ช่วยละ
มันตามใครวะตามอีกคนหนึ่งอะตามอีกคนอยู่ มึงเห็นเครื่องตรงที่กูอยู่เมื่อกี้เปล่าวะ
โอเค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 เห็น
ตรงนั้นเก้าเก้านะ
ตามลอรี่อยู่ตามลอรี่อยู่
กำลังไปเปิดอีกประตูนะ
กำลังดูด
กำลังเปิดประตูหนึ่ง
กูกำลังไปหามึง
มึงตรงมาซ้ายสุดอะนึกออกใช่ไหม
อ่าอ่าเห็น
มันกำลังมานะ
อ้าว มันตามลอรี่อยู่ไม่ใช่เหรอ
เออ กูอยู่ใกล้มันเนี่ยกูอยู่ใกล้มัน
มันกำลังอุ้มมาเสาใกล้
กูกลัวว่าจะเป็นอมตะนาน
เดี๋ยวกูมีบอลโล่เดี๋ยวกูช่วย
ใช่ไหม เอ้ยมึงรอปลดกำบังก่อนก็ได้นะ
ตามกูมาแล้ว
มันอยู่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 เฝ้าเฝ้ารอรอรอเรามีเวลาอยู่เรามีเวลาอยู่
ไม่ไม่เอากูแล้วเหรอกลัวแล้วไงฮะ โอ้ตรงนี้ไม้หมดแล้วด้วย
โอ้ระยะหัวใจโคตรดังอะ มาหากูละมาหากูละ
ไม่ไปไม่ไป
เฮีย
อยู่กับกูอยู่กับกู
เห็น เห็นกูวิ่งปั๊บไอ้นั่นเลยเอ้ยกำลังกลับไป
ตามแล้วตามกูแล้วตามกูแล้วพัด
โอเค
ออกกลับไปแล้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
อืม
ขั้นสามนานจังวะไปหาอีนั่นแทน ไปหาอีนั่นแทนไปหาอีนั่นอีนั่นอย่าช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ เอ้ยกลับแล้วนะกำลังกลับแล้วกำลังกลับแล้วโดมให้ไวเลยไวเลยไวเลยไวมากๆเลยโยมมันต้องไวสุดๆแล้วโยมไวมากๆเลยไม่น่าทันแล้วเออ
โวยเอ้ยมาเอากูแทนวะ
เออไม่ทันแล้วเออ โอโดมคนดีศรีสุพรรณเออ
แล้วทำไมมันไม่บล็อกให้ทีหนึ่งก่อนวะ
แล้ว อ้าวเพื่อนเปิดเฉย
มีบอลโล่ก็ไม่บล็อกก่อน
โดม โดมเสียใจด้วย
ขั้นสามนานมากอะเนาะ
ว่าขั้นสามถาวรอะไรเนี่ยดูเป็นมันดูมึงจนเต็มอ่ะ โคไว้อยู่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูคานหนีก่อน ชิบหายแล้วไง
เห็นท่อบ้างไหม
บนถนนเส้นกลางไม่เห็น
มึงอยู่ตรงลานว่างปะ มันยังตามหามึงไม่เจอ
โอ้ ออกออกเลยออกเลยพัด
ออกเลยนะ
อืมตายแล้ว
เจอท่อเลย
ตายแล้ว
เสียใจด้วย
สาแบกโอ้โห
นั่นไงขั้นสามไม่จำกัดเวลา เอ้ยไม่มีบาร์บีคิวเว้ยแต่มีบาดหมาง เพราะว่า